ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามา ติดตั้งเจ้า Parrot OS นะครับในเวอร์ชันนี้เป็น สี่จุดศูนย์ นะครับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ ครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วให้เข้ามาที่ ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Parrot Security Made iOS นะครับ Default ให้ดาวน์โหลด เป็น เนี่ยนะฮะ แต่ในที่นี้ผมได้ดาวน์โหลดไว้แล้ว ผมก็จะไม่ดาวน์โหลดนะครับ ผมก็จะ cancel ไปนะครับ แล้วก็เปิดเจ้า VMware ขึ้นมานะครับ ผมก็จะ ไปที่ create นะฮะ new virtual machine นะครับ แล้วก็กด next ไป แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ดาวน์โหลดก็จะมี ที่ผมโหลดไว้ก็จะมีเนื้อ Parrot Security สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กด next ไปนะครับ Linux ผมขอใช้เป็น Debian เก้า หกสิบสี่ บิตนะฮะ ชื่อตรงนี้ขอตั้งเป็น Parrot นะฮะ Parrot OS นะครับ ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนตำแหน่งไฟล์ไปที่ใดดีแล้วกันนะฮะ ก็จะมีอยู่ ใน VMware Parrot โอเคนะครับ และอันนี้ผมให้เป็น ยี่สิบ ให้เป็น สี่สิบ แล้วกันนะ กด next ไปนะฮะ ตรงนี้ผมก็แก้ได้นะครับ แก้ ให้แรมไปสัก สี่จิกนะครับ เพราะว่าเครื่องผมมีอยู่ แปด จิก กด Finish นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมานะ กด Start นะครับ ตัวเขียวๆเนี่ย รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็เอามาเป็น install เป็น install with จี ที เค จี ยู ไอ นะครับ กด continue นะครับ ภาษาเป็นอังกฤษ ก็ continue ไปอีกครับ continue ไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงนี้ตั้งรหัสผ่านนะครับ ตั้งให้เหมือนกันด้วยนะครับผม ใครจำรหัสผ่าน ไม่ได้ไม่ต้องทักผมมานะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชม ตั้งรหัสผ่านเป็นอะไรนะฮะ ตรงนี้ผมจะตั้งเป็น Parrot นะฮะ อันนี้ก็เป็น Parrot เหมือนกันนะฮะ ใส่รหัส root ลงไปครับ Continue ครับ Continue ครับ จิบน้ำรอครับระหว่างนี้ Continue ครับ Continue อีกครับ Continue ไปเรื่อยๆครับ Finish ตัวนี้กดผม No นะ ตัวนี้ต้องกด No แล้วก็ตัวนี้ค่อยใส่ yes ลงไปนะ ระหว่างนี้เราก็ได้แค่รอนะฮะ รอไปเรื่อยๆนะ หลังจากติดตั้งเสร็จเราก็จะทำการรีบูตนะครับผม ให้ กดอันแรกเลยนะครับ มันก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ เป็น หน้าบูตเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ กด Control Alternate ฮะ ก็จะเด้งขึ้นมาข้างบน ขอขยายหน้าจอใหญ่นะฮะ ก็ใส่ password ที่ตั้งไว้ตอนแรกนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ไม่ต้องทักมานะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านตั้ง password เป็นอะไร พอขึ้นหน้านี้เสร็จก็ ทำการอัปเดตนะฮะ กด Ultimate ตัว T นะฮะ ขึ้นมา กด sudo apt update นะฮะ ตัวนี้ผมก็กด no ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ sudo apt dist upgrade นะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลานานมากครับ นานพอสมควรเลยนะครับ ก็ รอไปนะครับ เดี๋ยวจะได้ในที่นี้ยังไม่อัปเกรดดีกว่า ขออัปเดตไปก่อนนะ โอ้ยจะถามหารหัสผ่านนะก็ใส่รหัสผ่านไปนะ อือหือ เวลาเรา อัปเกรดนี้นานอยู่นะครับ เพราะว่าตั้งพัน พันแปดสองร้อยพันเออพันแปดยี่สิบสองนะฮะ แพ็กเกจถือว่านานพอสมควรเลยนะครับ แต่ผมขอติดตั้งเจ้า apt install open vm tool desktop fuse ขีด y นะครับ อัปเกรดนี้น่าใช้เวลานานมากเลยนะครับ ก็ต้องรอเวลาไปนะครับผม จากนั้นก็ทำการอัปเกรดไปครับ apt dis distuograde นะครับ dist up ขีด y เลยนะครับ รอนานมากนะครับ ผมอาจจะขอ ตัดคลิปบางส่วนไปนะครับ เพราะว่ามันนานมากจริงๆ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วครับ ก็ มัน ฟ้อง อะไรทุกอย่างนะผมขอปรับ ตัวนี้ ขอปรับ color Custom ก็กดขึ้นนะครับ อักษรขึ้น เอ พี อัปเกรดใหม่นะครับ ถ้าใครเป็นอย่างนี้กดไปอีกครั้งหนึ่งนะ ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เวลานี้เขาก็ใช้เวลาติดตั้งนานพอสมควรเหมือนกันนะครับ ผมก็นั่งรอ ผมก็จะตัดคลิปบางส่วนที่มันยาวๆออกไปนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ก็จะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับ ก็รอนานนะครับ ตรงนี้ให้กด Yes ไปนะครับ หลังจากรอมานานแสนนานนะฮะ ก็จะทำการอัปเกรดจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ในส่วนคลิปตรงนี้ก็จะขอตัดลงไปจนถึงร้อยเลยนะครับ ซึ่งมันนานมากๆครับตรงนี้ หรือใครจะใช้กาลีในการ ติดตามคลิปผมก็ได้นะครับ หรือจะใช้คาลีแทนเจ้า Parrot ก็ได้นะ แต่ที่นี้ผมขอใช้เจ้า Parrot ดีกว่านะฮะ ไม่ไม่ดีกว่าแล้วก็ขอใช้เป็นเอ่อ Pen-Test ใช้เป็นของ Parrot แล้วกันนะครับ อืมแล้วก็ตรงนี้มานะฮะ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดแท็บไปตรงโอเค แล้วก็กด Enter นะครับ แล้วก็กด Yes ไปนะครับ แล้วก็จะมาถึงหน้านี้ให้กดโอเคไปนะฮะอ๋อ พอมาถึงตรงนี้ก็แปลว่าการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับผม ก็กว่าจะเสร็จนะครับ ก็ล่อไปเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ผมจะตัดคลิปออก อ่า จะเอาไว้แค่ส่วนที่มันสำคัญเท่านั้นนะฮะ ก็พออัปเกรดเสร็จปั๊บ เราก็ทำการรีบูตดูนะครับ ต้องรีบูตใหม่นะครับ กดอันแรกไปเลยนะครับ กินเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับผมใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ Parrot ก็อัปเดตเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผม ก็ล่อไปเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ สำหรับการติดตั้ง ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมารีวิวเจ้า Parrot OS นะครับผม แต่ส่วนนี้ผมขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ